เอา
ครับผมสวัสดีครับ
ว้าว
ครับก็พามาดู แอร์ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวจะติดใส่ดัมนะครับ เดิม แอร์เสียนะครับ คอมน็อกนะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนนะครับให้เจ้า ถุงเงินนะครับ เปลี่ยนเป็นแอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นแอร์ไฟฟ้า24นะครับตัวนี้ 9000 BTU นะครับ
อันก็ลงที่มีบวกบอก
เดี๋ยวมาดูว่าติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงเย็นไหมนะครับ อายุการใช้งานเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเรา ก็มาทดลองดูนะครับ ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ
ใช่ครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ระบบเหมือนกันดิ
เดี๋ยวเรามา พิสูจน์ดูครับทำเสร็จจะเป็นยังไงเย็นแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรา มาลองดูนะครับของเพิ่งมาถึงนะครับ ของเพิ่งมาถึง เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็ มา ดูช่างนะครับกำลังติดตั้งแอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวคอยล์ร้อนนะครับ คอยล์ร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งตรงนี้นะครับ คอยล์ร้อนจะติดตั้งตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะขยับกอง โซล่านะครับมาโซล่าหน้านะครับ
ได้เคลื่อนที่ได้ เมตรครึ่ง โอ้เหลือเฟือครับเนี่ยที่ได้เยอะ
ได้เนาะ
ได้เยอะ
ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงคอยเย็นกันครับ ตรงคอยเย็นเดี๋ยวเราไปดูด้านโน้นกันครับ ระบบแอร์เดิมของรถนะครับระบบเดิมจะเก็บไว้นะครับ อาจจะทำเป็น2ระบบนะครับ เราก็เลยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เราจะเอาแอร์ไว้ตรงโน้นนะครับ คอยเย็นนะครับตัวนี้ เราก็จะวางระบบร้อยสายลงมาแล้วก็ เอามาลง ตรงหัวรถนะครับ เอาลงตรงหัวรถตรงนี้นะครับ ให้ทำงานได้นะครับยกหัวได้อะไรได้ปกตินะครับ ช่างกำลังวางแผนในการทำงาน ส่วนสายนะครับเราก็คงเปลี่ยนสายใหม่นะครับเพราะว่า สายเดิมที่แถมมานะครับ สายเดิมที่แถมมานี้มันสั้นนะครับ เพราะว่าเราวางระบบ ให้ทำงานได้ปกตินะครับมันก็จะกลายเป็นสั้นไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะลอยขึ้นมานะครับ ครับเดี๋ยวเรา ค่อยมาติดตามกันอีกทีนึงนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เสร็จกัน ติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวบ่าวพลก็ จะต้องไปทำงานนะครับ ช่างก็จะได้ทำงานนะครับจะได้ไม่เกะกะกันนะครับ
รัสเซียเบิด
เรื่องเก่า
เสร็จทั้งรวมติดตั้งรวมหยังเบิดเสร็จ
เบ็ดเสร็จ
19,000 บาท
งาน นะครับกำลังเตรียมยกติดตั้งนะครับนี่ก็เป็นท่อแอร์นะครับ ดูมาดูคอมนะครับ คอมแอร์นะครับกับคอมแอร์บ้านเนี่ยนะครับ คอมแอร์บ้านนะครับ 9,000 BTU นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับตัวแปลงไฟ ชุด หัวต่อนะครับตัวน้ำยาตรงนี้นะครับ ก็เหมือนแอร์บ้านนะครับ จะใช้ไฟรถนะครับ
เป็นไงบ้างทุกอย่างครับ
เหมือนแอร์บ้านทุกอย่างนะครับ ช่างได้วางร้อยมาตามเชสซีนะครับ
งาน
เชสซีนะครับ ขึ้นไปนะครับ นี่ก็ยกหัวรถอยู่นะครับ
ถ้าเราขันแค่นี้ได้
ยกหัวรถ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนดีกว่านะครับ มาขึ้นตรงนี้นะครับ ดูนะครับดูนะครับนี่ครับ มาขึ้นตรงนี้นะครับเข้าช่องนี้เลยนะครับ อันนี้ตัวระบบแอร์เดิมนะครับยังเก็บไว้นะครับ ตัวใหม่ที่เดินเพิ่มก็ตรงนี้นะครับ
อันเอียง
ส่วนภายในห้องนะครับเดี๋ยวเรามาดู
อ๋อไอ้ตัวนี้เอียงแล้วแม่นบ่ อ๋อตัวบนเอียงแล้ว
ครับเห็นไหมนะครับน้ำท่อตัวนี้นะครับ ลอยออกมานี่นะครับมาตัวนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็กำลัง เทสระบบนะครับทดลองเปิดแอร์นะครับ ตอนนี้ก็คอยร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนกัน ก็ภายในนะครับ 15 องศานะครับ ตอนนี้นะครับภายใน ส่วน ตัว วัดแบตนะครับ อยู่ที่ 23.7 โวลต์นะครับ นี่ตรง แอร์นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ลม ก็แรงดีอยู่นะครับ การยึดก็แน่นนะครับ โอ้โหนี่เย็นเลยนะครับ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ให้ติดเบรกเกอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้เบรกเกอร์นะครับ เวลาเรา ปิดแอร์แล้วก็ลงเบรกเกอร์นะครับ กันนานๆเวลาไฟ ระบบไฟมัน ใช้ไปนานๆกลัวไฟมัน สายมันช็อตสายอะไรก็จะได้ safety ไปในตัวนะครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 12 องศานะครับ ก็เย็นนะครับ เย็นฉ่ำอยู่นะครับ หลังจากจอดไว้นานตอนนี้สตาร์ทเครื่องไว้นะครับ ตอนนี้ 24 โวลต์แล้วนะครับ เพราะว่าเราจอดไว้นานแบตมันก็ ลดลงไปเยอะนะครับ ทีนี้แอร์ในระบบเดิมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนที่ เก็บงานกันเสร็จแล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
แต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องปั๊บเนี่ย ไปได้เลยสามตัวนะสองตัวที่เหลือ
โอเคครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ช่างพาดูนะครับ การเดินนะครับ ไปดูที่คอยล์ร้อนนะครับ คอยร้อนทำงานนะครับ ตอนนี้เปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์ทำงานอยู่นะครับ เป็นไงครับช่างที่ทดลองดู
เราเย็นโอเคอยู่ครับ
อ๋อ
ใน step หนึ่งมันมี3โหมดครับ มันมีโหมดประหยัดโหมดปานกลางแล้วก็โหมด
อืม
เร่ง
อ๋อ
แล้วท่อน้ำอยู่นี่ด้วย พอดีมันเจาะไว้พอดีอยู่เนี่ยผมก็เลยร้อยลงมานี่เลย
โอ้
พอเจ้าเจาะไว้เรียบร้อย
ครับ
มันก็เลยไม่ต้องมาเจาะอีกไง
น้ำทิ้งลงตรงนี้นะครับ
เวลาเอารถถอยลงไประดับนี้มันได้มันย้อย
สินค้านี่มีรับประกันนะครับช่าง
รับประกันอยู่ครับไม่ต้องห่วงครับ
รับประกันอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับประกัน1 ปีแล้วก็ตัวนี้ก็คือ
โอ้รับ
คอมเพรสเซอร์มันจะราคาจะถูกกว่าท้องตลาด มันเป็นคล้ายๆแอร์บ้าน ครับราคา
อันนี้ น้ำยาเป็นน้ำยาเบอร์อะไรครับ
น้ำยา134ครับผม
อ๋อ R134 นะครับ
ครับผม ครับ
เป็นน้ำยาเติมรถปกติ
เป็นเติมรถปกตินะครับ
อ๋อ เหมือนแอร์บ้านแต่ไม่ใช่น้ำยาแอร์บ้านนะครับ
ครับ ครับ
เป็นน้ำยารถเลยนะครับ
แมนครับ
ตัวนี้
แต่ถ้าในกรณีพอมันเสียหาซื้อไม่ได้ก็สามารถเอา คอมเพรสเซอร์อินเวอร์เตอร์ของแอร์บ้านมาแทนได้เลยโดยที่เติมน้ำยา134แทนได้
อ๋อนะครับ มาใช้งานได้นะครับ
ครับ
ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาทางช่างได้เลยนะครับเดี๋ยวบ่าวพลจะลงเบอร์มาให้นะครับ ตัวนี้ ส่วนการใช้งานเป็นยังไง
รอติดตามดูครับ
เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับยังไงก็
ครับ ว่าอายุการใช้งานมันจะยาวไหม
เราคอยดูกันอีกทีนึงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมกันนะครับ
<laughs>
ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับผม